เบิ่งค่ะพุ่นน่ะเป็นตาแซ่บคือหยังพุ่นน่ะ โอ้ยหอมมาเด้อพี่น้องเอ้ยกินตำโจทย์เด้อบัดนี้ ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ช่องปลาร้าป้าสมนึกสิมาตำเกาเหลาเด้อค่ะ อันนี้หมูยอมาจากสกลค่ะสิมาตำสิมาตำเกาเหลาใส่ไอ้ใส่โจทย์ค่ะโจทย์ โจทย์สิมาตำใส่เกาเหลาค่ะ เกาเหลาเกาเหลากับมีเกาเหลานี่แหละค่ะหมูยอ หมูยอตำแบบตำส้มตำแต่แต่แต่ว่าเป็นตำ ตำโจทย์ไหมค่ะ อันใส่นมจีนน้ำ เฮ็ดจังไดก็ได้แบบบ้านเฮาแซ่บๆนะคะพอดีเฮ็ดงานมาไปเจอผักเจอหยังอยู่ข้างบ้านค่ะพวกผักกระเดากับมันสิบาน มีดอกแคมีมะระขี้นกผักกระเดานอกฤดูค่ะนี่ นี่กำลังสิออกดอกค่ะอยู่หน้าบ้าน ก็เลยว่าสิมากินกับตำเกาเหลาค่ะ เคยกินบ่พี่น้องมาเด้อมากินเกาเหลาเด้อค่ะอากาศครึมๆบ่มีวันไปก็เลยว่าสิพากันกินตำเกาเหลากับลูก มื้อนี้เป็นวันหยุดของเขา มาเด้อค่ะสิตำให้เบิ่งค่ะนี่วัตวัตถุดิบหลักเด้อค่ะนี่มีอันนี้มันมันเป็นเส้นโจทย์ค่ะไปเก็บโจทย์มาแล้วก็มาลวก มาต้มลวกแบบมันคล้ายๆหน่อไม้แหละค่ะแต่มันเป็นโจทย์บ้านเฮาเอิ้นเค้กค่ะ แล้วสิมาตำเป็นเกาเหลาค่ะผู้ใดเคยกินบ่พี่น้องมาเด้อ สิตำให้เบิ่งเด้อ คือจะกินแซ่บๆเอาเผ็ดๆเลยค่ะ มักกระเทียมหลายๆค่ะมันจะหอม บ่ต้องให้แหลกหลายดอกค่ะ อันนี้น้ำปลาค่ะ น้ำปลา น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าค่ะนัวๆ ใส่พริกป่นน้ำจักหน่อยค่ะน้ำตาลน้ำตาลปี๊บค่ะ พริกป่นเนี่ยมันสิหอม เพิ่มความนัวค่ะ มักตำใส่บักเขือเทศหลายๆค่ะ มะเขือเทศมีเท่าใดมื้อนี้ก็สิใส่ไปจนหมดละมัน เขือเทศข้างบ้านบ่มีสารเคมีหยังดอกค่ะ มีแต่ของข้างบ้านเลยมื้อนี้ ไปซื้อของบ่ได้ฝนตก เก็บของบ้านๆมาไว้ถ้ากินกับตำส้มตำค่ะนี่ มีมีผักกระเดากำลังออกดอก แล้วก็มีผักกระเฉดบ้านค่ะ หน้าบ้านยังเต็มเลยค่ะนี่ แล้วก็ดอกแคบ้านค่ะนี่ ดอกแคดอกแคป่าแหละแต่มาปลูกในบ้านก็เลยเป็นดอกแคบ้าน บักนาวกับบักนาวบ้าน เขือเทศกับมะเขือเทศข้างรั้วค่ะ ได้ซื้อแต่ขนมจีนค่ะ กับหมูยอ มันไหนเป็นของบ้านๆหมดเลย มะระขี้นกก็หลาย ผู้ใดอยากกินก็มาเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ฝนตกไปไสบ่ได้ ฝนตกคือจะกินชวนลูกก็เลยพากันมาตำกิน พอดีเป็นวันหยุดเขา อย่างแซ่บเด้อพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวใส่บักนาวบัดนี้ ข้าวบ้านๆใส่เปลือกนำจักหน่อยจักหอม บ่ใส่เปลือกมันก็บ่หอม เนี่ยเป็นตาแซ่บคือหยังนี่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อบัดนี้ มากินนำกันเด้อผู้ใดบ่เคยกินตำโจทย์ อันนี้โจทย์ลวกแล้วค่ะนี่ ลวกส่ำใดส่ำหนึ่งมันก็บ่ขมค่ะ มันแซ่บกว่าหน่อไม้ค่ะ มันกรอบ หน่อน้อยแต่มันกรอบ ค่ะ โอ้ยหอม เป็นตาแซ่บ ใส่หมูยอบ่ต้องตำค่ะ เอาจั่งซี้เลย จั่งซี้เลยนี่ คลุกเคล้าเข้ากัน โอ้ยเป็นตาแซ่บ ขนมจีนซั่วเด้อค่ะบัดนี้ ค่ะขนมจีน ขนมจีนนี่ของมัก วางข้างถาดเอา ซั่วเอา คนเอาค่ะ บ่ บ่ บ่ตำค่ะ ตำแล้วเละแล้วมันบ่แซ่บ ใส่จั่งซี้มันสิดี แซ่บ มันบ่เละ ค่ะ เบิ่งค่ะพุ่นน่ะเป็นตาแซ่บคือหยังพุ่นน่ะ โอ้ยหอมมาเด้อพี่น้องเอ้ยกินตำโจทย์เด้อบัด ตำโจทย์ใส่ขนมจีนค่ะซั่วโจทย์ค่ะ เอิ้นเกาเหลาก็ได้เอิ้นซั่วก็ได้ เบิ่งค่ะนี่ ผู้ใดบ่เคยกินก็มาเด้อค่ะเด้อ มากินนำกันมื้อนี้ฝนตกไปไสบ่ได้ มาเด้อบัดนี้ค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะสิได้กินแล้วค่ะนี่ พุ่นน่ะ เป็นตาแซ่บคือหยังนี่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อผู้ใดเห็นคลิปก็มาเด้อบัดนี้ มาเด้อค่ะกินตำโจทย์เด้อค่ะนี่ แซ่บๆค่ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ แซ่บ ย่างแซ่บ ย่างแซ่บเลยค่ะนี่ มาเด้อมาเด้อ ดอกผักกระเดา ดอกผักกระเดากำลังบานอยู่หน้าบ้านค่ะ ไม่ต้องลวกค่ะ แซ่บ ดอกมะแค่ค่ะ ดอกแค่ปลา ไปปลูกไว้น้ำบ้าน แซ่บขมขมอำลำจักหน่อยขึ้นทายค่ะ มีกับหยังกับแซ่บเหมือนค่ะมันนี้ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย เคยกินบ่ตำโจทย์ตำมาเกาเหลาอ่ะ ดอกอัญชันค่ะอัญชันขาวกินกับส้มตำย่างกรอบเลยค่ะ ออกหวานหวาน เป็นยาพร้อม เป็นสมุนไพรค่ะ ทั้งเผ็ดทั้งกินทั้งแซ่บ มะระขี้นกค่ะ ค่ะ มามาพี่น้อง มาราคาที่กินต่อราคานี่ ขอจบแค่นี้แล้วค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อผู้ใดอยากกินกาแฟมาเด้อมื้อนี้บ่ได้หมดง่ายดอกเต็มถาดเลย คลิปใหม่เดี๋ยวสิมีโอกาสสิได้มาถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อ กินตำเกาเหลาค่ะ สวัสดีค่ะ หมูยอก็แซ่บ ว้าว